จิมมี่พัฒนากรนะครับ วันนี้ก็ได้มาดูงานเทคอนกรีตอ่าเท footing นะครับเอ่อตอนนี้ก็คือการทำตะกร้อนะครับ การทำตะกร้อ เท หุ้มหัวเข็มนะครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้ นี่การเท ครับ อันนี้เป็นการเป็นการวางงานเบื้องต้นเลยครับ ที่ว่าเราจะต้องคอยระวังนิดหน่อยครับ อย่าให้ อย่าให้สูตรมันพลาดมากครับ ถ้าเยื้องกันเซนสองเซนห้าเซนก็ยังไม่เป็นไรครับ พยายามอันนี้ก็ยังอยู่ในอ่า หัวมุดตรงต้นครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อันนี้ก็สั่ง อ่ารถแผ่นปูนนะครับ มาเข้ามาเทเลย อันนี้เป็นเริ่มเริ่มบันไดก้าวแรกครับ step ไป step บันไดก้าวแรกเลยคือ ห้ามไม่พลาดการวางโครงสร้างการวางผัง และงานเราก็จะผิดพลาดยากถ้าเราโครงสร้างเรา มาเป๊ะมาได้แล้วครับโครงสร้างเสามาตรงมาอะไรไม่ต้องมีการแก้งานเนี่ย งานเราก็จะไม่บานปลายงานก็จะเป็นไปตาม อ่า step งานเลยครับ งานก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรก็โครงสร้างเราทำมานะครับ ครับใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ครับ ครับ สวัสดีครับ